ไปไหนดีอะ
ไหนดูแมปกัน
ปลาทูน่าไม่ถึงอะ
เอาปลากระพงแทนได้ไหมโอ้โห
ไปนี่ไหม <laughs>
ใกล้ไปหน้าแถวนั้นนะ นี่ไหม
นะ ก็ไม่ขึ้นรถไงแล้วก็มาทูน่า
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
แล้วแต่ผมก็มาร์กมั่วๆไปก่อน
ไปหารถแล้วไปปะตูนา นั่นไงรถสอง
ใช่ รถส้มด้วย
มีใครมากับเราไหม
ไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลยแม้กระทั่งไอ้เบอร์3กับเบอร์4ก็ไม่ได้อยากมากับเรา
ดีจัง เหี้ย เรียบร้อย
เรียบร้อย สุดยอดเลยเบอร์4ไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวเบอร์3 จะตามไป
ใช่ธรรมดาโลกไม่จำ
แล้ววงไปไหนอะ อ๋อวงไปโน่น เมืองนี้น่าจะมีคนมานะดูจากระยะโดดละ
คนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยมันไปตรงนู้นแน่เลย ไม่
ไม่ ไปไกลกว่านั้นอีก
เครื่องร่อนสีสดใส
ใช่มี skin เครื่องร่อนไหมเนี่ยอยากได้ skin เครื่องร่อนจัง เดี๋ยวต้องทำเรื่องขอไปแล้ว มีข้อแม้ว่าเลิกด่า1
<laughs>
อาทิตย์ <laughs> ผู้พัฒนาบอก
หนึ่งอาทิตย์
มึงเลิกด่ากู1 อาทิตย์เดี๋ยวกูใส่ให้ <laughs> เดี๋ยว
หนึ่งอาทิตย์ด้วยนะ
ใช่ เพราะมันห้ามกันไม่ได้
กูยังไม่ถึงสถานที่ฟาร์มกันเลย เหลือ77คนแล้ว
ใช่
กูก็ขับเร็วเต็มที่แล้วนะ
150กว่าลงเนินอ่ะอ้า
เรียบร้อย
ว 156 157 158 159 160 สุดๆแล้วไม่160
ไปวิ่งเรียบหน้าหาดต่อ
<laughs>
5 minutes later.
นี่
<chuckles>
skin rare นะเนี่ย
อ๋อน้ำมันเยอะ
แต่รถวิ่งช้าหน่อยแต่ผมว่าไม่ค่อยกลิ้งนะคันนี้
ไม่ค่อยอ่ะ
<laughs> พี่ดิฟ
ไอ้สองคันนู้นน่ะกลิ้งดีหาย
<laughs> พี่ดิฟเข้าโค้งผมว่าคันนี้ก็ไม่กลิ้ง
แต่มันวิ่งแค่นี้เท่านั้นเอง
ใช่ข้อเสียกับวิ่งแค่นี้ แต่มันนั่งได้6 คนเลยนะ อย่านั่งข้างคนขับแล้วกดกระทะเด็ดขาด <laughs> น็อกเลยน็อกล่วงรถเลยพี่ <laughs> ห้ามนะทางอย่างเนี้ย <laughs> ถือกระทะแล้วเคาะในรถที่ห้ามนะน็อกคารถเลยนะ
อืม
เตือนไว้ก่อน <laughs> ที่ไปนั่งตีข้างหลังเพราะกลัวจะโดนพี่นี่แหละ
โอ้โหกูอยู่ตรงนี้มึงยังจะตามกูมาอีกเหรอ
โอ้โหผม หนีไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย นึกภาพเรา
หนีไปเหมือนเกลียดสู
เอารถตรงนั้นแล้วก็ขับอ้อมไปลงข้างใต้ <laughs> มาตรงนี้
อ่า
<laughs> โอ้เราขับรถไกลเหมือนกันนะ
ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย ไอ้เหี้ยไปอีกแล้ว
อ้าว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  จอดขโมยรถเสียที่ยิงเล่นอยู่เนี่ย <laughs> ได้ร้องแหละ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย ทะลุไปได้ไงวะ
<laughs>
<laughs> ผมนึกจะเฉียวอิดปักหัวทิ่มอยู่นั้นเลย
ไปทะลุมาเลย
แล้วลอยทะลุข้ามมาเฉย อะไร
<laughs> ขอบคุณวงขอบคุณ
วงขยับไปอยู่ข้างๆเรา เพราะเราไม่มีที่เล่นไง รถใครมาอีกไง เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
มึงอย่าเฮ้ยมันเยอะสิ
เอาเปล่าเอาเปล่าจอดเปล่า จอดเปล่า จอดเปล่า ไม่จอด นึกว่าจะแน่ มาดู <laughs> ถ้ามันแน่ขึ้นมา เพนดิ
เราก็ตาย
เพนดีรออะไร
มึงจะเพ่นได้ไง
<laughs> น่าจะไปดึงเพื่อนมั้ง มีคนดักโอ้มีไปเจออีกตี้หนึ่ง
ตายเลย
ไว้คนละตัวคนละตัวพี่
เออนั่นแหละไอตัวที่ไปอ่ะตายเลย อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
โอเค ไปพี่ เอ้า นิดๆหน่อยๆก็ติดนะ
กำลังกำลังวื้อ
<laughs> นี่ไงไอ้รถทองที่ผมยิงไล่มาเมื่อกี้เนี่ย
นั่นไง ก็กำลังมองหาโอ้นี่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 อยู่ข้างบน
อ๋อเห็นแล้วละ ยี่ไม่โดน
อย่าให้มันเห็น <laughs> มันส่องอยู่มันส่องอยู่มันส่องอยู่
เฮ้ยทำไมไม่โดนนะขอวัด ระยะหน่อย พาใครไปเนี่ย มีคนห้อยมาด้วย เฮ้ยโดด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 3คน นี่มาละ อยู่พี่อยู่ใกล้ๆ mark ส้มเลยพี่ใกล้ๆ mark ส้มใกล้ๆ mark ส้ม
เดี๋ยวนะ
อยู่หินนี่หนึ่งตัว
ตรงนี้ลงตัวหนึ่ง
เชี่ยกระสุนหมด เร็ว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 เชี่ยมันเห็นแล้วมันอุ้ยเสียดายจังหวะแม่ แล้วมันนอนโล่งด้วย โอ้โดนข้างบนถอดมาก่อน เสียดายจังหวะนี้มากเลย ถ้าไม่โดนถอดมาเมื่อกี้นะ อย่างน้อยเอาน็อกไปแล้วตัวหนึ่งอะ มึงใช่ไหมเมื่อกี้มึงตอดกูใช่ไหม เออโดนไปเม็ดหนึ่ง คลานทำไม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  <laughs> พี่ดี ยิงไม่ให้มันมีโอกาสรอดชีวิตบ้างเลยเหรอ โอ้ยยังอยู่อยู่อยู่ ย้ายออกทีละนิด อยู่หลังหินเหมือนเดิมนะ เรียบร้อย <laughs> น็อก เอ้าพี่ซ้ำตายเลย เอายังไม่หมดยังไม่หมด
จอกไหน
ออกหลังออกหลัง เฮ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งไม่น็อก นิดเดียว
ไอ้เหี้ย
เย้ย หลังเข้าเหรอ
หลังเข้า
ลงมาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ทันแล้ว เออ
มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
<laughs> เหลือ9 นัด ขึ้นไปเก็บศพมัน
<laughs> ผมเหลือ9 นัดว้า
อุ้ยี
ม เอาวะ
ต้องใจเย็นๆเล่นหัวมันให้ได้อะ อยู่ไหน
มันอยู่ร่องนี้
ขึ้นไปดิขึ้นไป
ไม่ขึ้นมันอยู่ข้างล่าง
ก็นั่นน่ะหินข้างหน้าก็เล่นได้
มันอยู่ข้างล่างนั้นเลยลงไปก็เจอเลยอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
กูไม่ให้ดู
ไม่ดู
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ล่วง
<laughs>
มีใช้สูตรมาเลยเนี่ย แฟด มันต้องวิ่งบ้างแล้ววะ เออ <laughs> บ้าบอย เดี๋ยวมี option ให้เล่น
เติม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 
มี option ให้เล่นไหม
เฮ้ยวงมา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 เลย
ไม่มี
วงมาเลย
ไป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 
หืม
มึงไม่เห็น
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยเหี้ย โอ้ย
อีถ้าปาระเบิดขึ้นไปได้เหมือนได้อีกศพ
โอ้ยระเบิดตัวเองตก
ระเบิดตกซะด้วย